โยซาสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะ เป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ผจญภัยมีเล่นทั้ง iOS Android และคอมพิวเตอร์ พี ซี นะฮะท่านผู้ชมนะ ก็ลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปผมทำสอนไว้แล้วนะท่านผู้ชมนะอ่าแล้วก็สำหรับใครที่อยากเติมเกมนี้ก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมเออใครอยากเติมเกมนี้ไปเติมได้ที่ Richman Shop นะครับอืมส่วนอ่าเกมนี้เนี่ยมันก็จะมีให้เล่นอยู่สองโหมดหลักๆนะเป็นแบบ อ่าเล่นออนไลน์นะ เนื้อเรื่องนะท่านผู้ชมนะมุมบนซ้ายมือนะครับเนื้อเรื่องนี้ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใช้ วี พี เอ็น นะครับส่วนอ่า พี วี พี แบบพี่เนี่ยด้านล่างขวามือเป็นรูปดาบไขว้นี่ต้องใช้ วี พี เอ็น นะท่านผู้ชมนะในการเล่นเพราะว่ามันจะได้ปิงน้อยและจะได้สู้คนจีนได้นะท่านผู้ชมนะอ่ะเราจะมาเล่นกันเลยนะครับวันนี้พี่รับเติมอยู่นะ วี พี เอ็น นะครับเป็น ยู ยู Booster นะฮะน้องๆเนื้อหวานจ้อยเลยไหมล่ะจ้าคนดูหวานเจี๊ยบไปคนดูไปเล่นกันเลยดิเกอร์เลยกันเลยดิกินนี่เราจะมาเล่นเจ้าตัวนี้อ่ายูสตัสกรับตันคริสว่าคนดูบากายาโรลุยฮะ อย่าไม่รู้ เอาว่าเอาว่า เอาสักหน่อยโชว์ตึงโชว์ก๊อต เฮ้ยโอ้โหใครมันมันเล่นไอ ไอ คอกโคไดตอนเป็นนี่เนี่ยไอคอสกิลนี่มาท่านผู้ชมนะใช่ไหม วัดถ่ายเฮก ผมเจอของจริงมาคนดู นี่นี่นี่ นี่เออ เอ้ย เอาดิเอาดิอื้อสวยทุบหน่อย เอ้ยทุบพืชคนดู บ้าเอ้ย เอาว่าเอาว่า ไอ้นี่ใจแม่งได้ไอ้นี่ใจแม่งได้สวยอุ้ย กำลังจะ skill เลยเออ โอ้ลูกพี่ก็โหดเกิน เอ้ยคอกโคไดแม่งโหดจังมาล่างนี้ คอกโคไดคนโหดอ่ะเออ ฮึบเออเออเฮ้ย เอ้ย โอ้โคตรเวอร์คอกโคไดล่างนี่
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พี ยู บี จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
โคตรเวอร์ โหดชิบหายคนดู ว่าแต่ฮิก โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โหดจังวะคนดู โคตรโหดอะเขาโคได เอ้ยยะ เออโดนโดนโหดมาจากไหนก็แพ้หัวใจอย่างเธอ สวย เฮ้ยย่า ปึ๊บหนึ่งปุ้งสวยนี่ ติดมือติดมือติดมือ ติดมือนะดิติดมือนะดิ เฮ้ย เออ สวย นี่เป็นไงล่ะเอาคืนเอาคืนคนดู เออ วิอืมพุ่งพุ่งแบมแบมแบมเอาดิ กลัวที่ไหนล่ะ อืม โคตรโหดคนอันตราย ไอ้ตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะคนดูนะ นี่เด็ นี่เด็สวยเฮ้ย อือ เฮ้ย โป๊ะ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 โอ้โห โอ้โห โหดจัดโหดจัดคนดู อือ อือ อือสวย อือ ทำให้มันเลื่อนรถให้ได้มากที่สุด เอาหน่อยเอาหน่อย นี่ นี่ นี่สวยหวานเจี๊ยบ มาดิ <laughs> เอ้ย หนวดขาวเราแม่งโหดจัดเลยนะนี่ เอาหน่อยเว้ยหน่อยเว้ย อืออ้า มันใช้ skill สามอย่างนี้ไม่น่ารอดอือ โกวาคาดีดาไซ เจนะเลเจนะเล เดี๋ยวซันติเลสูตรไปหน่อยไหมล่ะครับพี่เอ้ยปะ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 สวยครับ อือ เออแต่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  อือสวยครับ เออ เฮ้ย โอ้โหกำลังจะ skill คนดู มันมี skill หลบนะไม่มี skill หลบมันโดนผมแล้วคนดูซันจิเลสูตรพี่ไม่เคยแบบ พี่ไม่เคยแพ้ใครเออ นี่ อ้าวเฮ้ย ทำไมตีมันไม่กระเด็นมาคนดู เฮ้ย โอ้โหโหคอโคไดมึงแอคจัดเลยคอโคได อ่า คอโคไดโคตรแอคกับคนดูเมื่อกี้เนี่ย <laughs> แอคจัด ถ้าผมซื้อใบนั้นไม่เกินนะไว้ไว้สุ่มเสียดายนะมันสุ่มไม่ได้นะท่านผู้ชมนะ เสียไปฟรีๆสี่ร้อยกว่านะ กับคอโคได ไปฮะ ลุย ไปครับหวานเจี๊ยบ เฮ้ยโบเออนี่แน่สวย skill ครับ เอ้ย ซันจิแก เออสวยนี่ skill ครับ กัปตันยุทธคิด เออ ทุบ นี่สวย สวยอืออือ skill ครับ มาดิมาดิปั่นกันครับบูมสวยพายุแม่เหล็กแมกนีโต เออ เออ สวยนี่ดินี่ดิหวานเจี๊ยบ ผมจำไม่แน่มากดอะไรมัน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 ทุบสองรอบปะ คนดูผมก็ลืม ฮึบ นี่สวยอ๋อต้องทุบโดนก่อน เอ้ยโดนสโล นี่ นี่อ่ะ ไอไก่โต้งนี่ เฮ้ย เอาดิ ทุบครับสวยชาร์จยิง นี่นี่อือ เอาหน่อยเอาหน่อย เดี๋ยว อายุหมุน อือ สวยนี่ เฮ้ยย่าติดติดแข็งติดแข็งสวย เออดูดครับแม่เหล็กสวยเรียบร้อยอย่างนั้นแหละอันตี เอ้าเออโหเกือบใส่ไม่ทัน นึกว่าจะใส่ไม่ทันอันตีเมื่อกี้นี่ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮือ ปิ้ว อือแรงจัด บอกเลยไม่ตุยก็เรียกไม่โต มาดิครับ เฮ้ยโบ เย่เฮ้ยโบโบ โบสวยเอออือฮึบ สวยนี่ เอาดิเอาดิ อืออือ สวยครับโบโบ โบโบโบโคตึงอันตรายจัดอันตรายจริง นี่นี่เออ เอาดิเอาดิ สวยครับอือ สวยหวานจ้อยหวานจ้อย ทุบก่อนแบม แบม อ้าวเรื่องจะจัดเลยครับพี่ชายนายจิว จานมันแค่ว่าไร เป็นได้แค่แค่นั้น กดต่อฮะ กดต่อไม่รอแล้วนะ เอาเว้ยเอาเว้ย やめてくださいよลุยฮะฮึบทุบหนึ่งทีสวย ชาร์จยิงก่อนสวย ผมว่าแล้วต้องเล่นสเต็ปนี่ไอ้นี่ เอ้ยยะสวยเออเออเออโดนไอเอสอ่าพายุครับพายุ พายุแมกนิโต แมกนิโตแห่งวันพีซ แบะแบะ แบะสวย นี่ มาดิเฮ้ยอ่ะแปลงร่างครับคนดู มาเว้ยมาเว้ย มาดิ ทุบเลยครับ โบ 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 สวย ฮ่าฮ่าฮ่า เออ เออเออ สวย จืด จืด เรียบร้อยครับ โอ้โห เฮ้ยกะจะยิงปืนใหญ่นิวอาร์มสตรองเลยนะท่านผู้ชมนะเมื่อกี้นี้ มาว่ะ เออเออเออ ชาร์จยิงครับสวย ทุบ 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 เออ นี่แน่ นี่แน่ สวย สวย ทุบ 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 สวย ชาร์จยิง skill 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 โอ้โห โกโนดโกตึง เออ ส่วนพายุหมุนครับ พายุหมุน มาสิ มาสิ ทุบครับ สวย ชาร์จยิง ทุบ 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 สวย อ่านจอย อ่านจอย อ่า เรียบร้อย อย่างนั้นแหละ <laughs> ไปวันครับ
どんな雑魚だろうと手は抜かねえが。
ชุดใหญ่ไฟกระพริบหืยปืนใหญ่นิวโออาร์มสตรองอีบากายาโร ปิ้ว ว้า บอกเลยไม่ตายในนี่ยังไม่โตนะคุณหนูพี่บอกเลย ฮ่าฮ่าฮ่า Take it easy ฮึบ โดนทุบหนึ่งทีเฮ้ยต้องชาร์จยิงใหม่โอ้โหชาร์จไม่โดนชาร์จไม่โดนก็แปลงร่างเลยครับเฮ้ย อือหุ่นยักษ์ อันนี้มันลีลาจัดเลย นี่แน่สวยครับทุบโบง โบงโบงเออโบง โบงเออโบงเออโบงอ้าวกระเด็นตกแมป มาดิเออทุบอีกทีนึงทุบทุบทุบอ๋อ เฮ้ยยะช็อตครับสวย ยะ นี่เป็นไงล่ะขั้วบวกขั้วขั้วบวกขั้วใต้ โจ๊ะจ้าเอ้ย อื้อเอ้ยอื้อสวยครับทุ่มแบม เอามือตบมือเหล็กตบคนดู โอ้โหโหดจัดเลยฮะพี่ เสีย <laughs> นี่ ชั่วร้ายจัดคนดูไปลุยกันต่อโอ้โหผมโคตรรันอะ โคตรรันโคตรรันการการการในปาในเบดี้อาในวิกินาในบีสตาในลิเอโอเอกนาในเจนี่อันนี้นี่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 เอ้ย เจอคิสรู้ว่ะคนดูชิบหายแล้ว สู้ได้ไหมเนี่ย ที่ถ้าผมเอาหนวดดำมานี่ตึงเหมือนกันนะหนวดดำผมเนี่ย ฝีมือใช้ได้หนวดดำ ปึ๊บเอออ่ากดออกว่าแต่ฮิกออกทำไมอ่ะ เฮ้ย มันออกทำไมวะ ว่าแต่ฮิก เพื่อนออกทำไมอ่ะ โอเครับหมดแล้วเรียบร้อยภารกิจราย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 สัปดาห์ผมเนี่ย เย้ อยู่ข้างเธอนั้น สวยเก็บให้หมดครับคนดู นี่สกิเออันนี้เราภารกิจหลักเรา เย่ภารกิจรายวัน ใช่ภารกิจหลัก โอเค very good bro แหมคอโคไดนี่เจ๋งว่ะคนดูตัวมันเท่อยู่นะนี่คอโคไดนี่
久しぶりだな。
จะชูชิดานะ
久しぶりだな。
สักสิบเหรียญแล้วกันคนดูเอาสักหน่อย ปึ๊บสุ่มอีกสักใบ ไอพวกนี้จะสุ่มยากหน่อยนะคอโคไดโอ้ยโคตรเกลือเลยคอโคไดเกลือชิบหายเลยคนดูนะเกลือมากๆเลยนะท่านผู้ชมอืม ไต่แรงสักรอบไหมคนดูไต่แรงฝั่งนี้ ผมไปลงแรงสักหน่อย นี่ลงแรงให้เด็กๆมันดูให้เด็กมันดูครับคนดูมา เอาหนวดเอาหนวดดำมานะถ้าไต่แรงนะผมเอาหนวดดำมาวิ่งอยู่นะ หนวดดำเกมมันดีกว่า อยู่ข้างเธอนะ มาเว้ย จะได้เจ็บจำรัก มาเลยเพื่อน เฮ้เฮ้บอย เฮ้ยอือสวยนี่ นี่ เฮ้ย สวยครับเออดูด เอ้ยโห คือ อืออืออือ โอ้ยผมหลบทำไมผมหลบไม่ได้วะคนดู เดี๋ยวอือ สวย อึ๊บตับเออ ยี่ นี่เคาน์เตอร์ได้ครับสวย ฮึบสวยอือ นี่ดิหมัดนี่เอ้ย โอ้แม่งเหลี่ยมจัดเลยคนดู โอ้โหโคตรเหลี่ยมอ่ะ skill โคตรเหลี่ยมเลยนะผมหลบไม่ได้เลยเพราะอะไรคนดู แม่ตัวอื่นมันนั่นได้นะคุณดูนะ อืม โอ้ย โอ้ย โอ้ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นคนดูบอกเลยนาทีนี้ อือ นี่สวย อืม โอ้ย แม่งเวอร์จัด ว้า กูจะรูทคนดูสามสี่รอบ <laughs> โอเคท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ One Piece Fighting Path นะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า